สวัสดีครับพี่น้องทา ทาพ่อนามากินพบพ่อพี่น้องคือเก่าเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ก้อยซกเล็กนี่ล่ะก้อยเนื้อล่ะ ก้อยดิบก้อยขมเลยพี่น้องใส่ตับมีข้างในมีต้มแซ่บพร้อมมื้อนี้เฮ็ดเองพี่น้องเชื่อสิได้กินสิบ่ายโมงนะ <laughs> ยากเด้อพี่น้องเฮ็ดกับข้าวนี่เที่ยสิแล้ว มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ ซื้อมาครึ่งโลครับพี่น้องมีบักลูกโดดนำผักกาดที่นี่ผมซื้อ ต้นน้อยๆเนี่ยผมซื้อมาจากตลาดในเสาร์อาทิตย์ที่มันมาจากกาฬสินธุ์นะครับ ผักกาดบ้านเฮาของแท้ล่ะนี่น่าจะหินน่าดูนะ ขึ้นดังจวดๆนะมา เว้าหลายยายห้าง ข้าวเหนียวใส่มันเลย ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบนะครับเด้อที่บ่กินดิบกินเนื้อนะครับเด้อ ข้าวเหนียวอีหลี ผมซื้อเสียงเรื่องน้ำอีหลีเหนียวอีหลี มา แซ่บเลยครับพี่น้องแซ่บเลยมากินน้ำกันเด้อ มา เนื้อมันสดดีนะ รสกาดหน่อย ใบใส่ๆ ก็ปนกับลาบก็แซ่บ บ่เห็นปานใดพี่น้อง แซ่บ โอ้ย ข้าวคือเหี่ยเด้ออีพ่อเอ้ย กินตามมีตามเกิดอะไรพี่น้องเอ้ย เหี่ยก็กินเหี่ยๆล่ะใส่ลูกโดดพร้อม แซ่บครับ มาเด้อมาเด้อ ต้มแซ่บ คันเทน่ากับมือ ตามที่จีบ คักขนาด พี่น้องเอ้ย โอ้ย มันข้าวเหนียวมันข้าวเหนียวเหนียว โอ้ยพ่อแม่เอ้ยบ่ เฮ็ดแนวใดล่ะ อย่าว่าผมเด้อพี่น้องเด้อ กินไปโลด ลุยๆไปโลด ทำใหญ่ใส่มันโลด ต้มแซ่บเขาท่าปะ มันสวยหน่อย มันแท้ ผู้สา <laughs> โอ้บักพริกหน่วยรายการพี่น้อง พริกหน่วยกับมาตาบานเพื่อนละ กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม นั่นนั่นกัน อากาศหนาแรง นี่มันแซ่บ จวดจะบาดเด้อผมซื้อมาเครื่องโลเลยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง ที่บ่กินเนื้อบ่กินดิบ แล้วก็ยังเข้ามาเบิ่งผมนะครับเด้อ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีครับ แฟนพันธุ์แท้ ขอบคุณหลายๆครับ บางคน เพิ่นบ่กินเพิ่นก็บ่เบิ่งเด้อ อันนั้นโทษเพิ่นบ่ได้เนาะ ว่ากันบ่ได้เด้อพี่น้อง กินแน่ นู่นละก็ได้ ก้อยกับขม นี่กินมะระขมอีก อันนี้ไม่มันบ่ได้ เสียงบ่ดังนะพี่น้องผมบอกค่อยย่านหมู่เพิ่นอยากไล่ ตอนเที่ยงเขาก็พักผ่อน ของนั่งจะแตกบามบาม พริกหน่วยใส่มัน เฮ้ย โรคอันโควิดไหมพี่น้อง ตกลงเป็นหรือว่าเป็นดารา บาดนี้คือออกมาขอโทษอีหยัง โอ้ยเนาะ ตั้งมันจังไดดอก คือบ่เช็คให้มันแน่ใจก่อนจังออกมาบอกว่า มันจะตื่นด้วยคน ครับ โอ้บักพริกคือสะใจ หน่วยน้อยๆเหี่ยนเว้ย โอ้ย พอตับอีกแล้ว แซ่บ พูดถึงเนี่ย กินของดิบมันเป็นอย่างที่เสียบ มันพี่น้องถามเนี่ย อีหลีเด้ กินได้หลายพร้อม จนต้องหักห้ามใจเจ้าของว่าพอแล้วพอแล้ว อย่ากินหลาย ข้าวเหนียว20 บาท ติดน้ำมือ นี่ผมเผ็ดเปรี้ยว ต้มแซ่บ ครับ อยากน้ำขอติดมือนะ สาใจ คือยาไทยมั้งดอก ไงเบ้อ โอ้ น้องเปเปอร์ ครับ โอ้บ่ายโมงว่ะ อีกคำหนึ่ง พี่น้องเครื่องโล่เนี่ยกินเบิดหนึ่งเบิดเครื่องโล่กับมันข้นแล้ว <laughs> จำเดือดครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามกันพี่น้องครับบ๊ายบาย มือขอเนี่ย